SunitJo Travel Channel นะครับอืมบางเบิดครับวันนี้ได้ปลาสากเยอะนะฮะ ปลาสากนี่เป็นปลาที่มีตัวยาวๆนะครับ เป็นปลากินปลาเหมือนกันนะครับ แบบนี้นะฮะ เนี่ยตาดำๆอยู่เลยนะครับ ได้มาเยอะครับวันนี้ติดอวนมานะ
เลี้ยงเป็นมังอ่ะ
อวนปลานะฮะ โอ้ในเป็นฝูงใหญ่เลยนะครับโน้นทางนู้นครับแกะเสร็จแล้วก็อยู่ด้านโน้นก็มีนะฮะ นี่ครับ แล้วก็ยังอยู่ใน ในอวนอีกเยอะแยะไปหมดเลยครับ นี่ครับแบบนี้ครับ
Bên cái ca kia bà. Bên cái ca kia. Ca biaไปร้านมาว่าอะไรก็
ปลาสากโลอะไรลุง
ลาชิดูเบีย
ไม่รู้นู่นนู่นผมคนหา
ปลาซาย
ไม่รู้คนขาย
อ๋อคนหาไม่รู้ราคานะครับ
คนหาไม่รู้
เออเอ้ก็ได้เลย
ภาษา
ปลาสากโลอะไรครับ
หกอะไรเล่า
หกบาท
ผมมาซ่าเนี่ย
หกสิบหกสิบ
เออก็บอกเขาแล้วหกก็จะไป
หกสิบ ยู เอส ดอลลาร์หรือว่าหกบาทก็ไม่รู้ หกสิบบาทนะครับโลนึงก็น่าจะสองสามตัวนะแล้วแต่ขนาดนะครับนี่ครับ เอ่อ นี่เลยปลาสากนะครับ เอาเลยครับ
ห่อหมกเองแต่ซากไปหน้าทำห่อหมกเลย
ห่อหมกเหรอทำได้อย่างเดียวเหรอ
ทำ
ทำอย่างอื่นไม่ได้เหรอ นี่เราต้องขอไปตัวนึง โอ้นี่มีปลาแดงด้วยมีใครจองยังปลาแดงนี่
ของของของไอ้ดอน
มีแต่ปลาสากครับปลาคกไม่มีครับ
เพราะว่าไม่ได้วางเขาค่ะ
เดี๋ยวว่างค่อยไปวางปลาคก เนี่ยก็มาเลือกซื้อกันนะฮะเยอะแยะหมดเลยครับ แต่ปลาทูไม่ยากกับข้าวนะวันนี้เนาะ ปลาทูยังไม่มีนะฮะ อันนี้ปลาแดงของใครครับเนี่ยปลาแดงของใคร
ของ เขาไก่เมื่อวานเมื่อกี้
อ๋อมีเอาแล้วใช่ไหม ยังไม่มี
ไม่ใช่ก็ดอนนะ
ปลาสากโลละหกสิบบาทนะครับช่วงนี้ก็ ซื้อไปต้มยำได้นะครับต้มยำ โอ้มันมีหลายชนิดนะฮะนี่ครับ ก็ต้องรอให้เขาสาอ้วนก่อนนะฮะนี่ครับโอ้ปลาสากเพียบเลย นี่ครับปลาสากไปแล้วครับนี่ครับแบบนี้ครับเรียกปลาสากนะปากแหลมๆไม่ยาวนะฮะ เขาบอกขูดทำทอดทอดมันได้เหรอลุง
ฮะ
เขาขูดทำทอดมันได้เหรอปลาสาก
ก็ไม่ได้ทำทอด
ไม่ใช่ใช่ไหม
ได้มั้งเขาเอาไปทำกันอ่ะ
ส่วนใหญ่ทำอะไรกิน
เขาเอาไปแกง
แกงเหรอ เอาไปทอดนะนะ
ต้มก็ต้มแกง
อ๋อต้องเอาต้มเหรอเนื้อหวานนะนะเนื้อมันนู้นนะ แกะย่างไหมลุงแกะย่างไหม
ยาก
แกะย่างไหม
เบียร์เกตเบียร์ปลาซ่าแก
ไปกะคุณโจรไปเลย
อะไรอ่ะ
เบียร์กระดาษกระดาษกมือเบียร์อาชีพตุ้งของตัวเต็มมกะเบียร์เกตน้องเชฟปลาซ่าเลย
นี่ครับ
เอ้
โอเคนะครับปลาสากล้วนๆเลยครับของท่านที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ บางเบิดครับ
เมื่อตั้งนานมา